ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของกล้องติดรถยนต์นะครับ แบรนด์ Proof นะครับ ตัวที่เป็นรุ่นใหม่ในส่วนของรุ่นที่เอ่อเรียกกันว่าเป็นในส่วนของ Super HD นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ วันนี้ก็คือตัว Platinum Edition ทู Dual นะครับ ก็คือ อ่าชื่อก็บอกแล้วว่า Dual นะครับ ก็ จะมาในส่วนของกล้องที่จะมีในส่วนของการบันทึกของกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกล้องด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะแกะให้ดู ว่า ในกล่องเนี่ย Proof ให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของตัวกล่องนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวหน้าตาของบรรจุภัณฑ์กันบ้างนะครับ ก็ เช่นเคยครับ Proof ก็จะมาในส่วนของความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือสี น้ำตาลเขียวนะครับผม แล้วก็ ที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดจาก รุ่นอื่นก็คือ ด้านบนของกล่องเนี่ยจะเขียนเลยว่าเป็น Super HD นะครับ ก็จริงๆแล้วในส่วนของ Proof เองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Super HD ที่เป็น ตัวแรกของ Proof เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรุ่น Platinum Edition ทู นะครับ ที่เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ จะเป็นในส่วนของการ support ลูกค้าที่ ต้องการความปลอดภัย มากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นกล้องที่บอกว่าบันทึกได้ สอง เลนส์ Clear Quality Dual Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือทั้งสองกล้องเนี่ยจะบันทึกที่ความละเอียด Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ก็ทีนี้มาดูในส่วนของ เอ่อ สเปคคร่าวๆนะครับ บนกล่องก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนของตัวกล้องเนี่ย Video Resolution นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Max Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ Frame Rate per sec นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาพนิ่งก็จะถ่ายได้เช่นเคยนะครับ สิบสอง ล้าน แปด ล้าน ห้า ล้าน แล้วก็ สาม ล้านนะครับผม ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยแน่นอนครับ ในส่วนของ Platinum เองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ชิปเซตที่เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Series นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะให้ความคมชัดที่เราเรียกว่าเป็น Super HD โดยแท้นะครับผม ทีนี้ก็ในส่วนของเลนส์กล้องหน้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับผมก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในส่วนของกล้องด้านหน้าและก็กล้องด้านหลังนะครับ ส่วนสกรีนหน้าจอเนี่ยเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี สาม นิ้วนะครับ ก็ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ทีนี้จุดเด่นที่สังเกตได้ชัดอีกรุ่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ Micro เอส ดี card นะครับ ที่สามารถใส่ได้สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับ แล้วก็ built in ทั้งไมโครโฟนและก็ speaker ไปในตัวนะครับ ก็คือ playback ภาพบนตัวบันทึกเสียงด้วยนะครับผม Parking Monitor นะครับ Support Language นี่ไทยเมนูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดับเบิลยู ดี อาร์ ก็ยังมีเช่นเคยนะครับในรุ่นนี้รวมถึงฟังก์ชันพิเศษอย่าง Time Lapse Recording ก็มีมาให้นะครับ ส่วนฟังก์ชันทั่วไปในส่วนของ G Sensor Loop Recording Motion Detection ในทุกอย่างก็จะมีมาให้หมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในกล่องนั้นนะจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้นะครับ หน้าตาเมนูเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับ ทีนี้ก็เราก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับว่า Platinum II Dual นะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเห็นเลยครับใบรับประกันนะครับจาก Proof นะครับ เช่นเคย ก็จะมีในส่วนของ Serial Number ของตัวใบรับประกันนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลูกค้าสามารถไปเอ่อ regis ลงทะเบียนใบรับประกันทางเว็บไซต์ได้ หรือลูกค้าจะเก็บใบรับประกันสินค้าไว้ที่ตัวในกรณีที่ต้องการที่จะมาเคลมสินค้าในกรณีที่สินค้ามีปัญหาจริงๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนี่ก็ body นี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เช่นเคยเหมือนตัว Platinum Edition ทู นะครับ ที่เป็นในส่วนของ Super HD ที่เป็นตัวหน้ากล้องหน้าบันทึกหน้าอย่างเดียวนะครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าทีนี้ก็จะมีในส่วนของพอร์ตที่จะเป็นพอร์ตจ่ายไฟ ยู เอส บี นะครับ พอร์ตที่เป็นพอร์ตรับภาพจากกล้องหลังนะครับ ตัวรับสัญญาณภาพ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นปุ่ม Reset กับไมค์ในการบันทึกเสียงนะครับผม ส่วนการ Control เมนูเนี่ยจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ก็ชิดๆกันก็จะเป็นปุ่มเมนูปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ก็ปุ่มโอเคนะครับ ช่องใส่ Micro เอส ดี card แล้วก็ช่อง Mini เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของเกลียวที่ไว้สำหรับใส่ขายึดตัวกล้องนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์อื่นๆนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของตัว กล้องหลังนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบ ขายึด มาพร้อมกาว สาม เอ็ม นะครับที่ สำหรับติดตั้งภายในนะครับผมส่วนสายนี่ก็ เป็นขนาดที่เรียกว่า คล้ายๆกล้องวงจรปิดนะครับที่เป็นความคมชัดระดับพวก เอช ดี ขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดสายนะครับชุดสายของกล้องหลัง ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเมตรหกสิบนะครับก็รองรับรถ ตั้งแต่รถเก๋ง รถกระบะขึ้นไปจนถึง รถเจ็ดที่นั่งนะครับรวมถึง รถตู้ ที่เป็นในส่วนของ Standard รถตู้ที่เป็น เอช วัน หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้มีการตกแต่งแบบว่า วี ไอ พี นะครับเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของการเก็บซ่อนสายเนี่ยมันก็จะพอดีกับตัวความยาวของตัวรถนะครับประมาณสักห้าเมตรหกสิบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Car Holder นะครับ สำหรับต่อเกี่ยวเข้ากับในส่วนของตัวกล้อง นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ car charger นะครับที่จะเป็นตัว จ่ายไฟให้กับตัวกล้องนะครับก็ เช่นเคยครับเอกลักษณ์ก็คือสามารถที่จะชาร์จในส่วนของ สมาร์ทโฟนมือถือนะครับขณะใช้กล้องได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาย ยู เอส บี นะครับสำหรับ sync ข้อมูลตัวกล้องกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็เช่นเคยครับขาดไม่ได้นะครับก็คือเมนูภาษาไทย นะครับ ในส่วนของ Proof เองก็จะมีในส่วนของเมนูภาษาไทย ทุกรุ่นนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะ ศึกษาข้อมูลในส่วนของตัวกล้องก่อนใช้งานนะครับผม อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาพูดในส่วนของ การ ตั้งค่าเมนูต่างๆของตัวกล้อง ต่อไปนะครับผม ก็จะมาแนะนำในส่วนของ เอ่อ การใช้งานในส่วนของเมนูต่างๆนะครับของในส่วนของตัวกล้อง Platinum Edition ทู Dual นะครับ จากในส่วนของ Proof นะครับผมก็ เริ่มแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะในส่วนของ พลาสติกหน้าเลนส์นะครับ เวลาลูกค้าใช้งานก็ส่วนใหญ่บางคนก็ ถ้าติดตั้งเองหรือว่าร้านค้าติดตั้งก็จะชอบลืมแกะในส่วนของตัวนี้ออกนะครับ ก็แนะนำให้แกะออกนะครับ ถ้าใช้งาน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Screen Protector ด้านหลังนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าลูกค้าใช้งานก็แกะออก แล้วก็ ในส่วนของ Screen Lens Protect Lens ด้านหลังนะครับ เช่นกันนะครับ แกะออก นะครับ นี้ก็ผมจะมาอธิบายในส่วนของวิธีการใช้งานและก็เมนูนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวกล้องเนี่ยนะครับ สายกล้องหลังเนี่ยก็ ถ้าต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกล้องก็ติดตั้งในมุมของด้านหลังรถนะครับ ตามมุมที่ลูกค้าต้องการ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายกล้องหลังนะครับ ก็จะมาเสียบในส่วนของช่องสัญญาณภาพของกล้องหลังนะครับ ก็จริงๆมันจะมันจะเสียบแทนกันไม่ได้นะครับกับในส่วนของสายชาร์จ นะครับ อันนี้ก็ เมื่อติดตั้งหน้ารถกับตั้งค่ากล้องหลังตั้งภาพอะไรเสร็จแล้วเราก็ เสียบไฟในส่วนของ car charger นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะทำการบันทึกทันทีนะครับ จะสังเกตได้จากสัญลักษณ์ไฟสีแดงที่กระพริบนะครับ แล้วก็ สถานะไฟด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสีฟ้ากระพริบสลับสีแดงนะครับ อันนี้คือสถานะของการบันทึกนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ ตั้งค่าหรือว่าทำอะไรกับตัวกล้องก็แล้วแต่นะครับ เราต้องกด ปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อหยุดการบันทึก ของตัวกล้องนะครับ จะสังเกตได้ว่า สัญลักษณ์การบันทึกหยุดไปแล้วนะครับ ทีนี้เรากดปุ่มเมนูนะครับ ด้านซ้าย หนึ่งครั้งมันจะเป็นในส่วนของการเข้าไปที่โหมดถ่ายภาพนะครับ ก็ กดเมนูหนึ่งครั้งเข้าไปแล้วปุ๊บเรากดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของโหมดการถ่ายภาพ ในโหมดของการถ่ายภาพก็จะมีเมนูย่อยนะครับ ตัวนี้จะง่ายใช้งานง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของเมนูรูปภาพที่เป็นอินโฟกราฟิก ก็ ลูกค้าจะใช้งานได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในโหมดของ เอ่อการถ่ายภาพก็จะมีในส่วนของวิดีโอนะครับ ซึ่งถ้าเรากดโหมดนี้มันก็จะกลับมาสู่หน้าปกติของหน้าจอเพื่อที่จะรอบันทึกวิดีโอนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโหมด photo นะครับ ก็คือการถ่ายภาพนิ่งที่ผมบอกนะครับ ภาพนิ่งเราก็สามารถแคป แคปภาพนิ่งได้นะครับ ทั้งในส่วนของภาพที่บันทึกทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ กดหนึ่งครั้งมันก็จะออกมาที่โหมด หน้าโหมดหลักทั้งหมดสาม สามส่วนนะครับ ก็จะออกมา กดเข้าไปในโหมดอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ เราจะ บันทึกวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง หรือเราจะดูในส่วนของ playback นะครับ ก็ทำได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คลังข้อมูลของการเก็บในส่วนของไฟล์วิดีโอหรือไฟล์ภาพถ่ายอะไรก็แล้วแต่ของตัวกล้องนะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของโหมดนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ครับอ่า playback จะกดลบกดเล่นนะครับ ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือการเล่น กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อออกเช่นเคย นะครับจบในส่วนของโหมดการถ่ายภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเล่นซ้ำการตั้งค่านะครับ ก็จะมีในส่วนของการป้องกัน ล็อกไฟล์ นะครับ การปรับระดับเสียงนะครับ ว่าจะให้บันทึกดังเบาขนาดไหนนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่านะครับ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมีวันที่และเวลานะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นรูปวันที่เข้าไปนะครับ สามารถตั้งได้ สองพันสิบหก นะครับ เดือน นะครับ ตั้งได้หมดเลย เวลา สิบสี่ สามสิบเจ็ดนะครับ กดโหมดหนึ่งครั้งเพื่อออกนะครับ การตั้งค่าป้ายทะเบียนนะครับ เช่นกัน ลูกค้าสามารถตั้งได้ ว่ารถท่าน ทะเบียนอะไรนะครับ ปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับ เราจะตั้งว่าถ้าเราไม่ใช้งานกล้องแล้วเนี่ยจะให้กี่นาทีในการปิดเครื่องนะครับ เราจะตั้งไว้สักสามนาทีนะครับ อันนี้เสียงปุ่มนะครับ สามารถปิดเปิดได้ ตั้งค่าภาษานะครับ language ก็คือเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอ่อไปพะวงว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วจะกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นอินโฟกราฟิกใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ กลับมาภาษาไทย นะครับ ความถี่ตั้ง ที วี Mode นะครับ ในกรณีเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี้จะเป็นในส่วนของการ format card นะครับ กดลบข้อมูลทั้งหมด กด no คือไม่ กดโอเคคือตกลงนะครับ ก็จะ format card นะครับ ตั้งค่าเริ่มต้นก็จะกลับไปเป็นในส่วนของโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวระบุเวอร์ชัน Screen Saver นะครับ ถ้าลูกค้า ไม่ชอบแสงจอขณะขับรถนะครับ สามารถตั้งปิดได้นะครับ ก็จะเป็นกี่นาทีให้จอปิดนะครับ ในส่วนตรงนี้ นะครับเฟิร์มแวร์อัปเดตนี่ก็ในส่วนของการอัปเดตเนี่ยถ้า มีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ทาง กล้องติดรถยนต์ Proof เนี่ยก็จะทำการ ปล่อยตัวอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับลูกค้าด้านหน้าเว็บไซต์นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์แต่ส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยได้มีการอัปเดตเวอร์ชันอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการลบไฟล์นะครับ การล็อกทั้งหมดปลดล็อกทั้งหมดนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าป้องกันไฟล์ เพื่อป้องกันการโดนลบหรือว่าต้องการที่จะลบทั้งหมดนะครับ ก็เข้าไปในโหมดนี้ได้นะครับ นี่ก็ จบในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของ ค่าต่างๆของเครื่องนะครับ ทีนี้ก็ออกมาดูที่โหมดวิดีโอนะครับ ด้านหลัง นะครับ หน้าหลักเนี่ยจะขึ้นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือ โชว์ในส่วนของกล้องภาพของกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า จะให้บันทึก หน้าหลังบันทึกหน้าอย่างเดียวนะครับ การเปลี่ยนโหมดภาพนะครับกล้องหลังอย่างเดียวนะครับได้ นะครับกล้องหน้าอย่างเดียว หน้าหลังนะครับ ปรับได้กดปุ่มที่สองจากด้านซ้ายนะครับ ก็คือลูกศรที่สอง ครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่าวิดีโอนะครับ ตั้งค่าวิดีโอนี้ก็คือเราตั้งค่าความละเอียดได้นะครับว่า Full HD สามสิบ frame rate นะครับ หรือว่าจะเป็น HD สามสิบ frame rate นะครับ ดับเบิลยู วี จี เอ สามสิบ frame rate ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าต้องการใช้ไฟล์ขนาดไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะตั้งกันที่ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ นี่ก็รอบบันทึกนะครับ ปรับตั้งได้ สามนาที ห้านาที สิบ นาทีนะครับ หรือว่าปิด ปิดนี่ก็จะเป็นการบันทึกยาว เมมก็จะเต็มไม่วนนะครับ ลูกค้าก็ตั้งไว้สัก สาม นาทีหรือ ห้า นาที ดับเบิลยู ดี อาร์ เราตั้งเปิดอยู่แล้วนะครับ ชดเชยแสงอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องนะครับ เพราะว่าในส่วนของชิปเซ็ตของ Sony เองนี่ก็ทำงานได้โดยที่ไม่ต้องมีการชดเชยค่าแสงใดๆแล้วนะครับ ในส่วนของตัวกล้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ motion detection นะครับ กรณีที่มีคนเดินผ่านหน้ารถหรือว่าอะไรก็ตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ การบันทึกเสียงตั้งเปิดหรือปิดได้นะครับ บันทึกวันที่ลงบนไฟล์นะครับ G sensor นะครับเราตั้งเป็นต่ำปานกลางสูง ได้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าเปิด G sensor ก็เราแนะนำให้ ทำการ format ในส่วนของ Memory Card นะครับสัก เดือนละหนึ่งครั้งหรือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวก ในส่วนของ Parking Monitor นะครับ ก็เปิดได้ปิดได้นะครับในกรณีคนเข็นรถมาชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ Time Lapse Record นะครับ Time Lapse ก็คือในส่วนของการบันทึกภาพแบบ บี อาร์ ไฟล์ แต่ว่าภาพจะเป็นวิดีโอที่เหมือนการกรอวิดีโอไปข้างหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเป็นการ เตือนการเปลี่ยนเลนส์การกะระยะรถคันหน้านะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ การโชว์ กล้อง หน้าหลังนะครับจะเป็นทั้งคู่หรือจะเป็นกล้องหน้าหรือจะเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะครับอันนี้ตั้งข้างนอกได้นะครับที่ผมบอกว่ากดปุ่ม ที่สองนะครับก็จะเป็นการสลับโหมดกล้องนะครับ ก็ ในส่วนของ เมนูฟังก์ชัน ของกล้อง Platinum Edition ทู Dual นะครับก็มีประมาณนี้นะครับส่วน สัญลักษณ์บนตัวกล้องนะครับหากเราเปิดอะไรก็จะขึ้นมาโชว์ที่ตัวนี้นะครับเป็นอินโฟกราฟิกเลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับ ครับผมก็ ด้านขวาก็จะโชว์เวลานะครับในการที่บันทึกนะครับว่าเดินเวลาเดินไปขนาดไหนแล้วนะครับก็ค่อนข้างครบทุกฟังก์ชันนะครับในส่วนของกล้องตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างมีความคมชัดทั้งตัว สังเกตจากภาพนะครับนี้จะเป็นในส่วนของกล้องหน้านะครับอ่าเขาจะเห็นได้ว่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะแนบวิดีโอประกอบให้ดูผ่าน ทางรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ